อ่าครับผม ก็ ตอนวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องว่าเฮ้ยเวลาเขาคิดงานโซโล่เขาคิดกันยังไงอะไรเงี้ยการใช้ โน้ตในคอร์ดมาโซโล่อะไรยังไงอะไรครับครับผม ก็คืออย่างถ้าเกิดพอเราได้เล่นไล่สเกลได้โน้ตเจ็ดตัวแล้วเนี่ยโดเรมีฟาซอนลาทีโดอะไรเงี้ย พอคิดเจ็ดปุ๊บเนี่ย อ่าเราก็ได้ยินให้เพื่อนมาตีคอร์ดคนนึงเราอาจจะคิดชุดคอร์ดขึ้นมาก่อน อ่าอย่างผมเล่นชุดคอร์ดสองสาม C F G ธรรมดานะครับ อย่างนี้ธรรมดา อ่าเราเราก็ลองคิดทำเมโลดี้ในหัวเราอาจจะเป็นแบบว่า เต้า เต้า เต้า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  เต้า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 อะไรเงี้ยคือเราคิดของเราไปพอเราคิดปุ๊บเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราจะเล่นยังไงตอนแรกก็คือจะเอาโน้ตในคอร์ดมาโซโล่อย่างคอร์ดแรกคอร์ด C เงี้ยปุ๊บ มีโน้ตอะไรบ้างคอร์ด C ก็ประกอบด้วยโน้ต C E G ผมอาจจะเอาโน้ต C มาขึ้นเอาโน้ตเอาตัว root มันเลยมาขึ้นเต้า เต้าเต้าเต้า แล้วก็พอไปคอร์ด F คอร์ด F ประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้างคอร์ด F ก็ประกอบด้วยโน้ต F A C อะไรเงี้ยครับไอ F A C ก็ปุ๊บผมก็เอาเต้าเต้าเต้าลงโน้ต A เลยตือแล้วก็ ต่อมาปุ๊บพอ F เสร็จก็มาคอร์ด G คอร์ด G ประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้างคอร์ด G ประกอบด้วยโน้ต G B D แล้วก็ผมก็จะเต้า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 แล้วก็เต้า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 เอาโน้ต D มาลง แล้วก็ คือจะทำให้จบประโยคเนี่ยเวลาเขาจะจบประโยคนี้เขาจะนิยมเอาส่วนส่วนใหญ่นะครับก็จะเอาโน้ตที่สองมาส่งจบโน้ตที่สองก็คือโน้ต D หรือว่าโน้ตที่เจ็ดเป็นตัวส่งจบ เนี่ยแต่แต่ผมก็จะคิดเงี้ยเตา เตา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  เตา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  เตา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 อันนี้คือส่งโน้ตที่เจ็ดส่งเข้าหาหนึ่งส่งจบอะไรเงี้ยให้มันรู้สึกเหมือนมันจบประโยคอันนี้ก็ ของอาจารย์แดงเขาสูตรอาจารย์แดงเขานะครับ ก็ลองดูอ่าคราวนี้ผมก็ให้เอามือคอร์ดมาตีคอร์ดให้ผมละ one two three four เรื่อง อันนี้เล่นเล่นเสียงต่ำแล้วมาเสียงสูง เนี่ยอ่าเราก็ได้เพลงมาอันนี้ละได้เพลงมาหนึ่งประโยคแล้วก็คือได้ท่อน intro มาแล้วอะไรเงี้ยเวลาท่อนโซโล่กลางอะไรคือเราพยายามเล่นแรกๆเนี่ยหัดแรกๆเนี่ยส่วนมากก็เล่นให้มันเข้าโน้ตในคอร์ดก่อนมันจะได้ฟังไม่หลงมากไม่อะไรมากคือพอเราเก่งเก่งเก่งเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเอ้ยจริงๆโน้ตในคอร์ดมันจะหนีได้หนีไปโน้ตเอาเอาโน้ตตัวอื่นมาขึ้นเอาโน้ตในเจ็ดตัวตัวไหนมาขึ้นก็ได้แต่ขอให้เราแบบมีทฤษฎีอ้างอิงหน่อยอะไรเงี้ยก็คือปุ๊บนี่ว่าพอผมได้ตรงนี้แล้วตอนแรกผมใช้ตัวหนึ่งมาขึ้นแล้วทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นใช้ C คือคอร์ด C ประกอบด้วย C E G ผมก็ลองเอาตัวตัวตัว E มาขึ้นบ้างก็ทำนองคล้ายๆกันอาจจะเป็นนะอ่าแต่แต่เออเดี๋ยวเอาลงก่อนปึ๊บ C E คอร์ดคอร์ดที่สองก็เป็น F ก็ E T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  แล้วก็คอร์ดที่สามก็เป็น G อันนี้ผมลงโน้ตเต็มๆเลยลงโน้ตตัวมันเองเต็มๆเลยอ่าลองดูหนึ่งสองสามสี่อ่าลงเนี่ยส่งสองจบแต่ส่งสองก็หาหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือพอเงี้ยเราก็สร้างทำนองได้แล้วแต่เวลาเราจะ improvise อะไรเงี้ยคือก็คือเล่นยังไง improvise เนี่ยให้มันลงตัวในเอาโน้ตเจ็ดตัวเนี่ยยังไงก็ได้ให้มันลงตัวในคอร์ดสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยให้คอร์ดต่อไปให้มันลงโน้ตในตัวในคอร์ดต่อไปสักตัวหนึ่งอย่างผมเล่นไปเรื่อยบางทีก็ขึ้นมาเนี่ยมา G แล้วอ่าส่งสองหาหนึ่ง อ่าก็จบประมาณนี้ครับ คือเราคิดอย่างนี้นะเราก็ลองไปดูเอาโน้ตทั้งเจ็ดเนี่ยเราคิดชุดคอร์ดมาชุดหนึ่งเราก็ดูว่าคอร์ดที่เราใช้เล่นน่ะมีคอร์ดอะไรบ้างอย่างสมมติอาจจะเป็นคอร์ด C E minor ไอ้โน้ต E minor เนี่ยมันมีโน้ตอะไรบ้างเราก็หาไอ้ตัวที่โซโล่มันลงคอร์ดก่อนเวลาคิดโซโล่ง่ายๆนะครับ ก็คือพยายามเอาโน้ตในหัวมาก่อนแล้วก็คิดจากคิดจากแบบทำนองที่ตัวเองรู้สึกอ่ะเราก็เอามาลงเราก็หาหาโน้ตในคอร์ดมาลงง่ายๆก่อน แล้วก็มันจะฟังเป็นเพลงครับ แต่พอแบบว่าพอเก่งๆคุณจะสวงสวิปอะไรตรงนั้นก็เป็นเทคนิคไปแต่ถ้าเกิดคิดเพลงหลักคิดเพลงง่ายๆก็คิดโซโล่ง่ายๆก็ประมาณนี้ครับก็ลองเอาไป ฝึกดูก่อนครับสวัสดีครับ